นิยามวงรีในคลิปนี้ออกคณิตหนึ่งทุกรอบ วันนี้จะมาเก็งแนว A-Level คณิตหนึ่งกัน เป็นในเรื่องของภาคตัดกรวย เดี๋ยวไปดูกัน โจทย์กำหนดให้เส้นตรง x เท่ากับ y วิธีการมันวิธีการวาดเส้นตรงง่ายๆเนี่ยคือการพอตจุดอ่าในส่วนของภาคตัดกรวยเดี๋ยวมันจะต้องมีการวาดกราฟแล้วก็เลยต้องมีการวาดรูปไงว่าไอ้เส้นตรง x เท่ากับ y เนี่ยหน้าตายังไง อ่าพี่ลากมาอย่างนี้นะ เอ่อพี่จะแทนเลขง่ายๆก็คือจะเป็นเลขศูนย์เลขฝั่งบวกแล้วก็เลขฝั่งลบแล้วก็จุดๆๆแล้วก็ลากเส้นเลยอันนี้วิธีการนี้พี่ใช้นะเช่นถ้าพี่แทน x เป็นศูนย์น้องว่า y ได้ใครก็ต้องศูนย์เพราะมันเท่ากันแสดงว่าถ้าแทนเลขฝั่งบวกเลขฝั่งบวกพี่ก็จะเลือกง่ายๆเช่นเลขหนึ่ง x หนึ่ง y ก็ต้องหนึ่ง x สอง y ก็ต้องสอง x สาม y ก็ต้องสามเพราะว่ามันเท่ากันถ้า x เป็นลบหนึ่งฝั่งลบมาก y ก็ต้อง ลบหนึ่ง x เป็นลบสอง y ก็ต้องลบสอง น้องทันพี่ใช่ไหม x เป็นลบสาม y ก็ต้องลบสาม x เป็นลบสิบ y ก็ต้องลบสิบ น้องก็เอาจุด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 ลงแกน x แกน y แล้วก็ลากเส้นก็จะได้เส้นตรง x เท่ากับ y นั่นเองพี่วาดให้ดูคร่าวๆก่อนนะ สักครู่นะเอออ่ะตรงนี้ตรงนี้ศูนย์ศูนย์ อ่าตรงนี้ศูนย์ศูนย์ พี่ไม่ได้เขียนพิกัดนะแต่ว่าน้องรู้ใช่ไหมตรงกลางศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ x หนึ่ง x สอง ตรงนี้ y หนึ่ง y สอง ตรงนี้ลบหนึ่งลบสอง โซนนี้ลบหนึ่งลบสอง จะเป็นลักษณะนี้น้องดูนะนี่คือ x หนึ่ง y หนึ่ง มาเจอกัน x หนึ่ง y หนึ่ง และตรงนี้ก็จะเป็น x สอง y สอง เห็นไหม x สอง y สอง มาเจอกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น x ลบหนึ่งอันนี้ x ลบหนึ่ง y หนึ่งไอ y ลบหนึ่งอ่าตรงนี้นะ มันก็จะมาเจอกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น x ลบสอง y ลบสอง แล้วก็จะมีลบสาม y ลบสามลบสี่ y ไปเรื่อยๆแล้วก็น้องก็ลากเส้นไปเลยแสดงว่าเส้นจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยน้องก็ลากฟืบเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเส้นตรง x เท่ากับ y เออเออเออ อันนี้คือเส้นตรง x เท่ากับ y ย้ำอีกทีหนึ่งตรงกลางตรงนี้คือจุดอะไรนะ จุดศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์นะ เดี๋ยวดูต่อ เขาบอกว่าเจ้าเส้นตรง x เท่ากับ y เนี่ย มันไปตัดกับวงรีอ่ามันมันไปตัดกับวงรีก้อนนี้ ซึ่งโชคดีตรงที่ เออวงรีเขาจัดรูปมาให้แล้ว ถูกไหมทีนี้วงรีอ่ะเอ่อมันมันจะมีรีแนวนอนกับรีแนวตั้งแต่ข้อนี้คือตัวเยอะอยู่ใต้ x เห็นปะมันมีเก้ากับสี่ เก้าคือเยอะกว่าตัวเยอะอยู่ใต้ x ก็จะเป็นรี x เพราะฉะนั้นวงรีของน้องลักษณะนี้ แล้วจุดศูนย์กลางที่เป็น h กับ k เราจะกลับเครื่องหมายหลัง x กับกลับเครื่องหมายหลัง y มันก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง นี่คือนี่คือจุดศูนย์กลาง นี่คือหนึ่ง หนึ่ง ทันไหม เท่านี้ก่อน และเขาก็บอกว่า เอ่อ เส้นตรง x เท่ากับ y อ่ะไปตัดวงรีสีเขียวเนี่ยที่จุด A กับ B น้องรู้ไหมว่าเส้นตรง x เท่ากับ y ผ่านตรงไหน ผ่านหนึ่ง หนึ่งผ่านจุดศูนย์กลางเพราะว่า เวลาเราพอตเมื่อกี้น้องเห็นปะอันนี้คือหนึ่ง หนึ่ง เนี่ยคือตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเส้นตรง x เท่ากับ y น้องลากตัดแบบนี้ได้เลยพี่ขอลากเป็นสีแดงนะ A อ่านี่คือเส้นตรง x เท่ากับ y แบบนี้ และเขาก็บอกว่าเส้นตรงกับวงรีตัดกันจุดที่ที่จุด A กับ B พี่ให้ตรงนี้แล้วกันชื่อ A แล้วก็ตรงนี้แล้วกันชื่อ B แล้วพี่เขียนสมการวงรีมาก่อนนะ โจทย์ให้เป็น x ลบหนึ่งมะกำลังสองบวก y ลบหนึ่งกำลังสองหารด้วยเก้าแล้วก็หารด้วยสี่มันคือรีแนวนอนอ่าเรียบร้อย ต่อนะ ตัดกันที่จุด เอ บี ถ้า เอฟ หนึ่ง แล้วก็ เอฟ สอง เป็นโฟกัสของวงรีนี้อ่าวงรีอยู่แนวนอนโฟกัสก็จะอยู่แนวนอนด้วยพี่ให้ตรงนี้แล้วกันนะเป็นโฟกัสหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้แล้วกันนะเป็นโฟกัสสอง เห็นไหมอ่าลักษณะนี้เพราะว่าโฟกัสก็จะอยู่แนวนอนด้วย ทีนี้โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าแล้วเอ่อ เอ เอฟ หนึ่ง บวก เอ เอฟ สอง บวก บี เอฟ หนึ่ง บวก B ก็คือเอาง่ายๆเลยว่าเอ่อ เอ เอฟ หนึ่ง คือระยะห่างจากจุด A ไป เอฟ หนึ่ง น้องเห็นหนึ่งไหมนี่คือ เอ เอฟ หนึ่ง ระยะทางจาก A ไป เอฟ หนึ่ง ไปบวกกับระยะทางจาก A ไป เอฟ สอง แล้วก็ไปบวกกับระยะทางจาก B ไป เอฟ หนึ่ง แล้วก็ B ไป เอฟ สอง นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม เป็นลักษณะนี้ ทันไหมอ่าเป็นสิ่งที่ที่พี่ขีดม่วงๆนะ ข้อนี้เเราจะอ้างอิงถึงนิยามวงรีที่มันออกคณิตหนึ่งทุกรอบเดี๋ยวดูนะ คือนิยามวงรี มันจะเป็นรีแนวนอนหรือรีแนวตั้งก็ได้แต่พี่เล่าให้ฟังก่อนอ่ะสมมติเป็นรีแนวนอนก่อน ถ้าน้องมีจุด A เป็นจุดที่อยู่บนวงรีอยู่ตรงไหนก็ได้ทันไหม A เป็นจุดที่อยู่บนวงรีตรงไหนก็ได้จะอยู่ด้านซ้ายด้านบนด้านขวาด้านได้หมดเลยแค่อยู่บนวงรี แล้วก็ตรงนี้เป็น เอฟ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็น เอฟ สอง ถ้าน้องเอาระยะ เอ เอฟ หนึ่ง กับ เอ เอฟ สอง บวกกัน มันจะได้ สอง เอ เสมอ อ่ามันมันจะได้ สอง เอ เสมอ A ที่คือเป็นระยะยืดยาวอ่า A ที่เป็นระยะยืดยาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือ A เนี่ยเนี่ยคือ A เนี่ยยืดยาวเนี่ยยืดยืดมาสุดเนี่ยเนี่ยยืดยาวมาเจอจุดยอดอันนี้คือ A ทันพี่ไหม แต่จริงๆจุดเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องชื่อจุด A อาจจะเป็นจุด B ก็ได้สมมติเรามี B ตรงนี้แล้วกัน B B เป็นจุดใดๆบนวงรีขอให้มันอยู่บนวงรีเราจะสามารถอ้างนิยามได้ว่าถ้าน้องเอาระยะ บี เอฟ หนึ่ง กับระยะ บี เอฟ สอง บวกกันมันก็ต้องได้ สอง เอ เสมอเนี่ย บี เอฟ หนึ่ง บวก บี เอฟ สอง มันจะต้องได้ สอง เอ เสมอขอแค่ให้ A กับ B เป็นจุดที่อยู่บนวงรีอาจจะเป็นจุด P จุด C จุดอะไรก็ได้แค่อยู่บนวงรีเอามาบวกกันจะเท่ากับ สอง เอ เสมอ ฟังต่อนะ น้องเห็นตรงนี้ปะ นี่คือ เอ เอฟ หนึ่ง และนี่คือ เอ เอฟ สอง แสดงว่าถ้าเอางี้เอางี้ เดี๋ยวพี่เขียนคำถามก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่เขียนคำถามก่อนสิ่งที่โจทย์ถามคือสีม่วงๆนะ คำถามเนี่ยโจทย์ถาม เอ เอฟ หนึ่ง บวก เอ เอฟ สอง แล้วก็บวกกับ บี เอฟ หนึ่ง แล้วก็บวกกับ บี เอฟ สอง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม ระยะเนี่ยนี่คือ เอ เอฟ หนึ่ง และนี่คือ เอ เอฟ สอง ถ้าน้องสังเกตระยะ เอ เอฟ หนึ่ง กับ เอ เอฟ สอง มันจะตรงกับนิยามวงรีพอดีเพราะ A มันก็คือจุดที่อยู่บนวงรี เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ก็เป็นโฟกัสถูกไหมแล้ว เอ เอฟ หนึ่ง กับ เอ เอฟ สอง บวกกันนะเขาจะได้ สอง เอ ในทางเดียวกันน้องเห็นจุด B ป่ะ B ก็เป็นจุดบนวงรี เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ก็เป็นจุดโฟกัสถ้าน้องเอาระยะ บี เอฟ หนึ่ง กับ บี เอฟ สอง บวกกัน มันก็ต้องได้ สอง เอ เหมือนกัน ขอแค่ให้ B อยู่บนวงรีและ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เป็นโฟกัสเข้านิยามได้หมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามเขาเอา สอง เอ กับ สอง เอ มา บวกกันน้องจะตอบ สี่ เอ แล้ว A หาจากไหนวะ เอ่อ A จะเป็นตัวเยอะตัวเยอะจะอยู่ใต้ x เนี่ยนี่คือ A แต่ A เฉยๆก็ยังไม่ถูกเพราะว่ามันต้องเป็น A กำลังสองเนี่ยตัวเยอะคือ A กำลังสองตัวน้อยคือ B กำลังสองเพราะฉะนั้น A กำลังสองอ่ะได้เก้า แสดงว่า A ที่เป็นระยะยืดอ่ะต้องใช้บวกสาม ทันไหม เพราะฉะนั้นน้องก็เอาสี่กับสามคูณกันข้อนี้ก็เลยตอบสิบสองนั่นเอง เจ๋งไหมเป็นเป็นนิยามวงรีสองอันแล้วก็มาบวกกันโคตรเจ๋ง
แต่ถ้าใครไม่อยากไปลองเองเพราะพลาดแล้วมันพลาดเลย พี่ได้สอนไว้ในคอร์สคณิต A-Level เหมาะสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานและอยากจบใน สอง เดือน ราคาพิเศษ สี่พันแปดร้อย บาท แต่ถ้าใครที่มีพื้นฐานมาอยู่แล้ว และอยากลุยข้อสอบ สิบสี่ ปีย้อนหลัง พี่ได้สอนไว้ในคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A-Level ราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และโปรแพ็คคู่ทั้งคณิต A-Level และตะลุยโจทย์ ราคาพิเศษ หกพันเจ็ดร้อย บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน